โอ้ วันนี้ขบวนธรรมดาที่ 211 กรุงเทพตะพานหินได้ฮิตาชิ 4518 พี่ชีกำลังจะเข้าไปในชานชาลาที่ 7 กำลังเชื่อมขบวน วันนี้สวยหรูเลยได้ฮิตาชิทำขบวนสำหรับ 211 กรุงเทพตะพานหิน รถดีเซลรางขบวนธรรมดาที่ 279 กรุงเทพด่านพรมแดนบ้านคลองลึกค่ะ เข้ามาทำขบวนไล่ๆกันเลย สำหรับดีเซลขบวนนี้ก็มาจากญี่ปุ่นเหมือนกันกับฮิตาชิ จอดเทียบกันเลย ปู 4008 ค่ะวันนี้มาสับเปลี่ยนในสถานีกรุงเทพ มองไม่เห็นตัวปู เพราะวันนี้พ่วงยาวเลย เที่ยงๆก็จะเห็นบ่อยๆ โหจะทำขบวนนี้ ที่จะไปนครสวรรค์ แล้วก็ชุมทางฉะเชิงเทราในช่วงตอนบ่าย หลังจากที่ทำขบวน 211 เสร็จแล้ว ก็จะพ่วงกันยาวๆแบบนี้ ตอนนี้พี่ชี้เร่งเครื่องใหญ่เลย นานๆจะได้เห็นแบบนี้ ทั้งสองขบวนนี้ค่ะ ที่จอดอยู่ในชานชาลาที่ 7 เป็นหัวดีเซล ฮิตาชิ หมายเลข 4518 จะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
เวลา ชานชาลาที่8
ส่วนในชานชาลาที่ 8 ก็เช่นกัน 1124 ก็มาจากญี่ปุ่น วันนี้มีแต่หนุ่มญี่ปุ่น จอดเต็มสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ชานชาลาที่ 4 ก็จะเป็น K5183 พิชิเร่งเครื่องใหญ่เลย เดี๋ยวจะไปรอที่ปลายชานชาลาที่ 7 น่าจะเป็นมุมสวยๆ ในชานชาลาที่ 2 3 ก็ล้วนแล้วแต่เป็นรถมาจากญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นตู้ชาร์จไฟของ JR ตู้จัดเฉพาะตู้ Prestige ถ้ามองไปที่โรงรถจักรตอนนี้มีทั้ง Alstom GEA รถสปรินเตอร์ แดวู รถดีเซลราง จอดเต็มเลย เหลือเวลาราว 10 นาที ขบวนธรรมดาที่ 211 จะออกจากสถานีกรุงเทพ สำหรับ 211 ก็จะผ่าน ถ้าใครที่อยากจะไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็สามารถติดขบวนนี้ไปได้ค่ะ 211 จะผ่าน แต่ถ้าเป็น 279 จะเป็นรถไฟสายตะวันออก ใครที่จะไปมักกะสัน อโศก ลาดกระบัง หัวตะเข้ก็สามารถที่จะนั่ง 279 ไปได้
1 นาทีจะได้เวลาขบวนธรรมดาที่ 211 กรุงเทพปลายทางตะพานหินเที่ยวกำหนดเวลา 12:55 นาทีจอดเทียบขบวนรถอยู่ในชานชาลาที่ 7 จะออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณครับ
อีกแค่1 นาทีค่ะ 211 ที่จอดในชานชาลาที่ 7 เป็นขบวนรถธรรมดาจะไปตะพานหิน ขบวนนี้ก็จะผ่านบางซื่อค่ะ มารอฟังเสียงหวีดของฮิตาชิด้วยกัน เสียงหวีดที่เป็นเอกลักษณ์ หลายคนชอบมากและอยากจะฟัง เปิดหวีดยาวๆแรงๆ ขบวนธรรมดาที่ 211 ถ่ายมุมนี้ก็สวยไปอีกแบบ ออกมาแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ